Good morning ยอหญิง ออนไลน์ สาลินี ปันยารชุน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักค่ะวันนี้นะคะ มีของเล่นใหม่นะคะ น่ารักน่ารักนะคะนี่นะคะ ก็โอ้โหเป็นไมค์นะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็หูฟังนะคะ โอ้โหนี่นะคะ นี่คือความน่ารักนะคะของคนเอเชียนะคะ ที่ทำให้มันมี feeling แล้วก็มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะอย่าลืมนะคะ ใช้ชีวิตตอนนี้นะคะ ต้องใช้ด้วยความปลอดภัยนะคะ ตั้งการ์ดให้สูงเอาไว้นะคะแอลกอฮอล์พกไว้เสมอนะคะ แล้วใครที่ต้องใช้ไมโครโฟนนะคะ คุณจะต้องลืมอย่าลืมนะคะดีเจทุกท่านนะคะ ที่วิทยุครอบครัวข่าว ก่อนคุณจะพูด shift ต่อไปนะคะ ไม่ได้รังเกียจเพื่อนค่ะ แต่ต้องเพื่อความปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะคะ เราต้องพกแอลกอฮอล์ส่วนตัวของเราเนี้ยเช็ดที่ไมโครโฟนแล้วก็ฟองน้ำก่อนทุกครั้งก่อนดำเนินรายการด้วยเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดที่แบ่งปันกันค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักค่ะเราจะคุยกันเรื่องอะไรดี วันนี้นะคะได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์บอยนะคะ อาจารย์บอยวรธณัทนะคะ นี่ค่ะเป็นกูรูด้านการ training ที่มี certify นะคะทำงานกับบริษัทมหาชนมาแล้วทั้งนั้นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนะคะธุรกิจการแนะนำธุรกิจเป็นที่ปรึกษาเยอะแยะมากมายทีเดียวเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะคะอาจารย์บอยนะคะก็มาสนุกสนานกับความสำเร็จในการนะคะสร้างคอร์สออนไลน์หลายๆคอร์สเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณฟังอาจารย์บอยจะมาแบ่งประสบการณ์นะคะคืออะไรคะรุ่นใหญ่ high-end แบบเราๆแบบคุณคุณคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะว่าจะทำอะไรกับเรื่องออนไลน์ มันก็ยังไม่ได้ทำสักทียังไม่ได้เริ่มสักทีวันนี้อาจารย์บอยนะคะจะมีวิธีการนะที่น่าสนใจมาพูดคุยกับเรานะคะในเรื่องของ mindset นะคะ mindset เนี่ยสำคัญอะไรที่มันบล็อกเราเอาไว้นะคะ วันนี้เดี๋ยวอาจารย์บอยจะมาแบ่งปันกันค่ะ นอกเหนือจากอาจารย์บอยแล้วนะคะ มากันทุกวันนะคะ พันธมิตรของดิฉันค่ะ อาจารย์สันนะคะ อาจารย์สันนะคะก็จะมีเรื่องราวนะคะ สิบเอ็ด วิธีนะคะที่คุณจะได้นำธุรกิจหรือว่านำชีวิตของคุณนะคะ เข้าไปสู่ในโลกธุรกิจนั้นทำได้อย่างไร วันนี้ฟังสองคนแล้วคุณบอกเลยนะคะ ว่าดิฉันเองเนี่ยนะคะ มีพันธมิตรนะคะ มีคนเก่งคนดีที่พร้อมที่จะช่วยคนไทย แล้วก็มาเป็นแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะคะไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ มาเพื่อมีความตั้งใจจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับชาวไทยในวิทยุครอบครัวข่าวค่ะ สักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ สิบเอ็ด คอร์สออนไลน์ Facebook Google Web Sale Page TikTok ไลน์ โอ เอ ไลน์ My Shop การสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ การตัดต่อวิดีโอและภาพ เทคนิคการยิง ad เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับออนไลน์และออฟไลน์ สิ่งสำคัญในการทำโฆษณาออนไลน์ ใน Digital Marketing สองพันยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด บทเรียนออนไลน์ ครบสมบูรณ์แบบที่คุณต้องรู้ที่คุณต้องเข้าใจที่คุณต้องเป็น สอนโดยมือโปร อาจารย์สถาพรวิสาขศาสตร์ วิศวะคอมพิวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญ สอนตั้งแต่ขั้นหนึ่งจนถึง Advanced สอนเข้าใจง่าย นำไปใช้ได้ผลทันที อัปเกรดและปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้ว รับจำนวนจำกัดแค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้น ติดต่อรายละเอียดทางเพจด่วน สวัสดีค่ะ อาจารย์บอย สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอื้องครับ
อ่าอาจารย์บอย สวัสดีคุณผู้ชมที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก ด้วยนะคะ
อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
โอเคนะคะ บางท่านอาจจะเคยผ่านหน้าอาจารย์บอยวรธณัทมาแล้วนะคะ บางท่านก็ยังไม่เคยได้ยินต้องบอกเลยนะคะ อย่างที่ intro ไปก่อนแล้วว่าท่านเนี่ยนะคะ เป็นมือโปรในการที่ทำ training ให้กับองค์กรระดับมหาชนเท่านั้นเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เนี่ยอาจารย์ก็มาเป็นนะคะกูรูทางด้านของออนไลน์มา วันนี้เลยอยากจะให้อาจารย์ช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อย เนื่องจากว่าคุณผู้ชมที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก เนี่ยรุ่นราวคราวเดียวกับเราเนี่ยมีหลายท่านที่ยังไม่ได้สามารถเข้ามาสู่ธุรกิจในโลกออนไลน์ได้ แล้วก็ยังกลัวๆ รุ่นใหญ่อย่างเราเนี่ยอาจารย์บอยตอนที่ก้าวเข้ามาเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ อะไรที่ทำให้ต้องเข้ามา แล้วพอเข้ามาแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างนี้ครับพี่เอื้องครับผมเนี่ยเริ่มต้นทำออนไลน์ประมาณอายุสักสี่สิบห้าตอนนี้ผมก็สี่สิบเก้าแล้วกำลังจะห้าสิบแล้วนะก็มักจะมีเพื่อนๆที่เป็นรุ่นน้องๆเนี่ยถามเสมอเลยถามคล้ายๆกันเลยพี่เอื้องนะนึกยังไงถึงเข้ามาเอาเอาคำตอบตรงๆก็แล้วกันเนาะที่เข้ามาเนี่ยเพราะว่ามันเห็นอยู่แล้วว่าถ้าไม่เข้ามาเนี่ยมันแย่แน่ๆครับพี่เอื้องครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
คือประมาณสักห้าปีที่แล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับออนไลน์เลยครับใช้พวกโซเชียลก็ใช้ไม่ค่อยเป็นครับ
ค่ะ ค่ะ
มี account แต่ว่ากดไม่ค่อยถูกไม่ค่อยคุยกับใครอะครับมันไม่ค่อยเป็นนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยก็มานั่งดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอ่อไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมองไปยังอนาคตนะพี่เนาะดูแล้วเนี่ยมันน่าจะแย่ลงเรื่อยๆแต่โลกออนไลน์เนี่ยมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆคือเวลาผมมองเนี่ยผมมองคล้ายๆเหมือนมองหุ้นนะครับพี่เอื้องครับคือหุ้นดีๆเนี่ยอนาคตมันก็โตเนาะเหมือนกันเวลาดูโลกออนไลน์เนี่ยยังไงมันก็ดีขึ้นแน่ๆคราวนี้เนี่ยในชีวิตผมเนี่ยผมก็เคยพลาดโอกาสดีๆในชีวิตเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเห็นที่หน้าบ้านไอ้พอมีเงินแต่ไม่ซื้อสักทีปรากฏผ่านไปอีกสิบปีพอเดาได้ใช่ไหมฮะที่มันพุ่งสูงปรี๊ดแล้วเราก็มานั่งนึกเสียดายเนาะ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
เออไม่ได้ซื้อไว้
ค่ะค่ะ
อ่ากลับมาโลกออนไลน์เหมือนกันเลยครับตอนนั้นเนี่ยก็มองมองแต่ตัวเองก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับแต่รู้ว่ามันน่าจะดีแน่ๆคำถามคือทำยังไงนั่นแหละก็เลยเป็นครั้งแรกที่ก้าวเท้าเข้ามาโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่เอื้อง
ค่ะ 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 อืม ค่ะ นะคะ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังดูตัวอย่างนะคะ จากผู้ที่ไม่รู้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ สี่ ปีเนี่ย อาจารย์บอยเนี่ย หลังจากเป็นกู เป็นกูรูในเรื่อง coaching แบบสุดๆเลยเนี่ยนะ วันนี้ก็เป็นโค้ชนะ ที่มีความ specialist ด้านออนไลน์แล้ว วันนี้อ่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง อาจารย์บอยเชิญมานะคะ สัปดาห์ละครั้ง อาจารย์ก็กรุณาเมตตามานะคะ วันนี้นะคะ เราจะคุยถึงเรื่องอะไรดีคะอาจารย์ ที่ทำให้คนเนี่ยนะคะ ขึ้นมาและจับธุรกิจได้ง่ายสุดกับการไลฟ์ค่ะ
อ่าจริงๆเนี่ยที่พี่เอื้องบอกเนี่ยถูกเลยคือถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ฟังอยู่นะแล้วก็ไม่รู้ว่าเวลาพูดถึงเริ่มเอ่อเริ่มการทำออนไลน์เนี่ยจะเริ่มจากอะไรดีนะสิ่งที่พี่เอื้องพูดเรื่องการไลฟ์เนี่ยผมว่าง่ายที่สุดนะที่ง่ายที่สุดเพราะอะไรเพราะว่ามีมือถือเครื่องเดียว
ค่ะ
นะแล้วแล้วก็มีเรื่องของอะไรล่ะเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้มีแค่นี้มันเริ่มไลฟ์ได้แล้วนะถ้าไปเทียบกับอย่างอื่นก็พี่เอื้องสมมติว่าเราไปเทียบกับเรื่องการตลาดทาง
ค่ะ
Google อย่างเงี้ยโหมันคงต้องมีมากกว่านี้เยอะนะความรู้เยอะเลยแหละนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไลฟ์เนี่ยเอาเป็นว่าอย่างอย่างที่ผมนั่งอยู่เนี่ยครับผมก็นั่งอยู่หน้าร้านกาแฟครับนั่งอยู่ที่ไหนก็ได้มีมือถือเครื่องนึงมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเริ่มไลฟ์ได้แล้วที่เหลือคือเอ่อเริ่มต้นที่จะทำครับแล้วก็ไปฝึกทักษะซะหน่อยงั้นคำตอบเนาะผมว่าการฝึกไลฟ์เนี่ยง่ายที่สุดไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้วครับพี่เอื้องครับ
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ แล้วคราวนี้เนี่ยนะคะ เวลาฝึก ฝึกไลฟ์พอถามมาเสร็จคนบอก เออ แล้วฉันจะไลฟ์อะไรกับธุรกิจฉันดี เออ ฉันจะทำอะไรดีอะ ฉันไม่มีอะไรขายเลย เออ เนี่ยค่ะ อาจารย์อันดับสองต่อไปค่ะ
โอเคมันก็มีสองอย่างนะมีสองอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ก็ยังไม่ยังไม่อยากตั้งใจจะขายอะไรนี่คืออันแรกทำแบบนี้ก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
หรือสองก็คือไปหาอะไรมาขายก่อนโอเคเดี๋ยวผมเริ่มต้นจากข้อสองก่อนแล้วกันพี่เอื้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อสองเนี่ยก็คือเริ่มต้นหาอะไรมาขายก่อนซึ่งไอ้อะไรมาขายก่อนเนี่ยสิ่งที่ผมมักจะเจอบ่อยๆเนี่ยคนเนี่ยมักจะเลือกยากมากที่เลือกยากเพราะเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเลือกมาเป็นครั้งแรกเนี่ยมันจะต้องเป็นของสุดท้ายในชีวิตที่เขาขายพี่เอื้องนะเพราะฉะนั้นเวลาเขาเลือกเนี่ยเขาเลือกยากยากโอ้อันนี้มันไม่ใช่ตัวเราเท่าไหร่เลยนะเออเลือกแล้วเลือกอีกอ่ะเลือกเหมือนเหมือนเหมือนจะอยู่กับกับสิ่งนี้ตลอดชีวิตอ่ะมันก็เลยเลือกยากพี่เอื้องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำแรกของผมถ้าเกิดจะหาอะไรมาขายเนี่ยเออมันมีสองอย่างจะเอาของเป็นชิ้นหรือจะเอา
ค่ะ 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 ค่ะ
digital product ก็ได้นะถ้าอยากได้ของเป็นชิ้นเนี่ยเอาเลือกอะไรสักอย่างก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องคิดมากชอบอะไรเลือกไอ้นั่นจะเป็น cosmetic จะเป็นอาหารเสริมจะเป็นของกินอะไรก็ได้ครับจุดประสงค์ของการเลือกคือเลือกมาฝึกครับพี่เอื้องครับนะฮะมันมีคำกล่าวงี้ครับเมื่อเราเปิดประตูบานแรกเดี๋ยวจะไปเจอเจอประตูบานถัดๆไปแต่พอไม่เริ่มเปิดประตูสักบานมันก็ยืนอยู่กับที่ไม่ไปไหนนะ
ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเลือกของสักชิ้นจะเลือกอะไรไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับของชิ้นนี้ตลอดชีวิตแต่ว่ามันจะต้องมีของสักอย่างให้เราได้ลองขายก่อนอ่ะอันนี้ถ้าเกิดของเป็นชิ้นพี่เอื้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาดูถ้าเกิดของที่ไม่เป็นชิ้นเป็นยังไงเอ่อเขาเรียกว่า
ค่ะ
digital product นะ
ค่ะ
digital product ยกตัวอย่างเช่น e-book ยกตัวอย่างเช่น podcast ยกตัวอย่างเช่นคอร์สออนไลน์นะถ้าเกิดใครมีหัวด้านนี้ใครชอบด้านนี้อ่าเราก็ไปผลิตซะก่อนแล้วก็เอามาขายนะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้สิ่งที่ดีคือมันก็มีความเป็นตัวเราเองเนาะเราจะทำให้แตกต่างกับชาวบ้านยังไงก็ได้ของพวกนี้ไม่ต้องไปซื้อไปหามาเวลาส่งก็กดชึ่งเดียวก็ไปไม่ต้องเอาเด็กมานั่งแพ็คอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นของชิ้นที่สองเขาเรียกว่า
ค่ะ
digital product นะนะอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมพูดถึงของสองอย่างนะถ้าเกิดจะมีของขาย
อาค่ะ ค่ะ
มีของเป็นชิ้นใช่ไหมมีของที่เป็นดิจิตอลนะอ่ะคำถามถ้าเกิดตอนนี้ไม่มีของอะไรจะขายเลยไลฟ์ได้ไม่ได้ครับเราเรียกว่าไลฟ์หาโอกาสครับนะ
ค่ะ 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 อื
ผมก็มีเพื่อนหลายคนนะตอนที่เริ่มออกมาไลฟ์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะขายหรือจะอะไรยังไงนะแต่ว่าให้เราเลือกเรื่องสักเรื่องที่เราชอบนะครับ
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นใครบางคนชอบเรื่องวิ่งเออจะมาคุยเรื่องวิ่งประสบการณ์ตัวเองที่เริ่มวิ่งเนี่ยจากวิ่งไม่เป็นเลยหมายถึงวิ่งออกกำลังกายเนี่ยมันทำไม่ได้ดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จนเริ่มทำได้เนี่ยทำยังไงทันทีที่เราเริ่มออกมาไลฟ์เนี่ยครับเราจะเริ่มเห็น
ค่ะ ค่ะ
feedback ของคนดู เมื่อเราเริ่มเห็น feedback คนดูเนี่ยเราจะเริ่มรู้ว่าอะไรที่ใช่สำหรับคนดูของเราแล้วเราจะเริ่มปรับคอนเทนต์หลังจากมีคนดูเยอะจำนวนหนึ่งค่อยคิดว่าจะหาอะไรมาขายก็ได้เพราะประเด็นคือตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่ไหนที่มีคนที่นั่นมีธุรกิจเสมอ
อา
ความยากของคนที่เริ่มไลฟ์แรกๆคือตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อตัวเองไม่ทำมากพอจนกระทั่งมีคน มันเลยไม่มีธุรกิจงั้นอีกทีหนึ่งนะ
อืม
ทำอะไรก็ได้แล้วค่อยๆปรับนะครับพอค่อยๆปรับแล้วมีคนเยอะนั่นแปลว่าเราเนี่ยมาถูกทางแล้ว
ค่ะ
นะเมื่อได้จำนวนคนค่อยไปดูว่าจะขายอะไรมันไม่ได้สายเกินไปปัญหาที่คนมักเจอคือทำวันแรกมีคนดูสองคนทำวันที่ห้ามีคนดูห้าคนแล้วก็เลิกหรือไม่ก็ขายของตั้งแต่วันที่มีคนดูสองคนมันก็ไม่มีคนซื้อมันก็เท่านั้นเองเออนะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยพี่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม <laughs> เออ ค่ะ ค่ะ
<laughs>
นะคะ เพราะฉะนั้นตัว Digital Product เนี่ยนะคะ หลายคนพอคุณผู้ฟังฟังเนี่ย ที่ขับรถอยู่เนี่ยนะ ที่ฟังทางวิทยุ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะคะ แล้วก็ดูทาง Facebook เนี่ยนะคะ แปดหมื่น กว่าคนเนี่ย พอพูดถึงดิจิทัลเนี่ย บางทีหลายคนบอก เอ้ย กลัวเลย เออ เพราะนั้นคือพอ พอได้ยินคำว่าเทคโนโลยีแล้วกลัว ถ้าเกิดว่าดูใน Facebook กับดูในไลฟ์เนี่ยไม่เป็นไร แต่พอเข้ามาทางตัวเองแล้วกลัวนะคะอาจารย์ เพราะฉะนั้นอาจารย์บอยคิดว่าประสบการณ์กับการทำ Digital Product เนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันที่สามารถเอามาสร้างเงินได้เหรอคะ
ใช่เลยใช่เลยแต่คราวนี้อยากจะกลับไปที่เรื่องเอ่อที่พี่เอื้องพูดคำเรื่องกลัวเนาะเรื่องกลัวเนาะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คือคำถาม ทำไมผู้ใหญ่ ถึงกลัวเรื่องเทคโนโลยีเออ
อืมค่ะทำไมคะ
ผมเนี่ยมาคิดเรื่องนี้เยอะมากเลยแล้วก็ research กับนักเรียนพอสมควรประเด็นคืออย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
เรากว่าจะโตมาเป็นผู้ใหญ่อายุสามสิบสี่สิบห้าสิบเหมือนเหมือนผมเนี่ยนะ
ค่ะ
เราเรียกว่าในระยะหลังๆในสิบปีหลังเนี่ยเราประสบความสำเร็จมาตลอด เพราะก่อนจะทำอะไรเนี่ยคิดเยอะดูเยอะเราทำอะไรก็สำเร็จหมดอะนะแต่พอจะไปทำเรื่องใหม่ๆซึ่งมันไม่มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
chance ที่จะสำเร็จในก้าวแรกเลยอะเราจะเริ่มกลัว
ค่ะ
แล้วพอเวลาเราก้าวแรกไปแล้วมันไม่สำเร็จเนี่ยโอ้ยเรายิ่งยิ่งขัดกับสิ่งที่เราเป็นมาตลอดไงเพราะตลอดมาเนี่ยใช้ความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยในการทำอะไรที่ต่อยอดต่อยอดมาเรื่อยๆใช่ไหมแต่คราวนี้พอเวลาเราไปเริ่มจับของใหม่เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนั้นครับพี่เอื้องครับนึกถึงเด็กตอนขี่หัดขี่จักรยานใหม่ๆก็ได้
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะขี่ปุ๊บแล้วก็วิ่งปั๊บมันไม่มีดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะทำอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะเทคโนโลยีเนี่ยต้องให้เข้าใจธรรมชาติของมันก่อน
ค่ะ ค่ะ
ว่าทำเริ่มแรกมันจะล้มเหลว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราทำให้เร็วพอล้มเหลวให้มากพอเราจะเป็นเร็ว
ค่ะ
เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแรงต้านมันน้อยแต่ถ้าเราไม่เข้าใจธรรมชาตินึกถึงภาพแรกนะพอจะไลฟ์
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ยใช้แอปอะไร
ค่ะ
กดปุ่มไหน เสียงไม่ดีทำยังไง
อืม
คนไม่มีดูทำไงคือมันจะคำถามล้านแปดอะนะ
อืม อืม ค่ะ
คราวนี้ก็อาจจะกลับมาคิดอย่างนี้ถ้าทำไมเด็กๆอะเด็กๆอะเด็กๆนี่อาจจะหมายถึงอายุยี่สิบ whatever เนี่ยนะทำไมมันถึงไลฟ์กันได้แล้วประสบความสำเร็จบางคนก็จะมีข้ออ้างบอกว่าเด็กมันเกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีมันไม่มีอย่างนั้นหรอกครับมันไม่มีเรื่องแบบนั้นครับมันมีแต่เด็กเนี่ยมันมาพร้อมกับสิ่งที่ไม่ได้สำเร็จในชีวิตมากนัก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงรู้ว่าทำอะไรมันก็ล้มทั้งนั้นแหละดังนั้นถ้าเกิดเขาจะกดไลฟ์แล้วมันล้มมันก็เรื่องปกติเขาเดี๋ยวเขาก็นำทำแล้วมันก็ได้แต่ผู้ใหญ่ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ อา
ผู้ใหญ่ประสบความสำเร็จมาสิบปีทำอะไรก็สำเร็จหมด
ค่ะ ค่ะ
พอเริ่มทำอะไรแล้วล้มเหลวอันนี้ไม่ใช่ละเริ่มเริ่มถอยละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออๆๆเดี๋ยวเสียฟอร์มอืมๆ
ผมว่า ผมว่าเรื่อง mindset เนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าเราเริ่มแค่เข้าใจว่าอะไรที่เราเริ่มทำใหม่ๆเนี่ยมันล้มเหลวก่อนแน่เออไอ้อย่างเงี้ยผมว่ามันง่ายที่จะปล่อยวางเรื่อง
ค่ะ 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 อา โอเค คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ยินเหมือนกันหรือเปล่าคะ ใช่ว่าเรา เขาเรียกว่าอย่ายึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ ถูกไหมคะอาจารย์บอย นะคะเราต้องไม่ยุติ
ใช่เลยใช่เลย
ไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าไม่ต้องกลัวอาย เออ นะ เราต้องคิดว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ย เหมือนกับเราต้องย้อนกลับไปว่าเราเป็นเด็กอีกทีนึง โอ้โห มันจะมี ฟีลลิ่งนั้นสุดยอดเลยนะคะ
ถูก
เราจะรู้สึกว่าเราต้องกลับไปเป็นเด็กอีกทีนึง
ใช่ใช่
แล้วกล้าที่จะเสริมเพิ่มเติม โอ้โห ที่อาจารย์พูดมาวันนี้เนี่ย คุณผู้ชมโดนมากๆเลย เพราะว่าเราเนี่ยมีเชิญโค้ช เชิญอะไรมาหลายๆท่านนะคะ แล้วก็มีนะคะ คุณ คุณผู้ฟังบางท่านเนี่ยนะคะ ที่ โอ๊ย กล้าบอก เออ โอเค โทรมาปรึกษา แล้วก็โทรมาคุยกันเนี่ยนะ เอาเรื่องนี้เลย เพราะฉะนั้นคือว่าเราต้องทำใจก่อนนะคะ ว่าเอาขึ้นมา แต่ก็มีเหมือนกันนะ รุ่นใหญ่ที่ เอ่อ ลุ- ลุ- ลุกขึ้นมา แล้วก็มาทำ เอ่อ เรื่องราวของตัวเองนะคะ แล้วก็น่าสนใจ อ่ะ ตอนนี้ขนาดมีดารารุ่นใหญ่ๆ หลายคนก็ลุกขึ้นมานะคะ ทำเรื่องอย่างนี้ อ่ะ อย่างเช่นนะคะ อ่า นะคะ ใครล่ะ อืม นะคะ มีคุณแม่ คุณแม่โยนะ ในแก๊งช่องสามเนี่ยนะคะ ก็มีเลยนะคะ อ่า เนี่ยแหละ ก็ขึ้นมาแล้วก็โอเคมาพาไปเที่ยวไปไลฟ์ขายของบ้าง แต่เดี๋ยวคนไปคิดอีกว่าเขา เอ่อ เป็นซุปเปอร์สตาร์ เอาแม่น้องโตก็ได้ คุณแม่น้องโตเนี่ยนะคะ ก็ไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลย อยู่เบื้องหลังเนี่ย คุณพ่อคุณลูกมาเนี่ย ตลอดชีวิตอ่ะ หกสิบ ปีอ่ะ พอลุกขึ้นมาแล้วก็โอเค เอามาแบ่งปันของใช้นู่นนี่นี่นั่น เออ คนก็น่าสนใจ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นได้นะคะ ค่ะ อาจารย์บอยเชิญต่อเลยค่ะ
อ่าคราวนี้เนี่ยผมก็กำลังนึกถึงตัวเองพี่เอื้องว่าตอนที่ผมเริ่มเนี่ยผมเริ่มยังไงต้องพูดอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ผมเป็นคนที่หน้านิ่งๆ
ค่ะ ค่ะ
เสียง monotone ดูแล้วไม่มีอะไรตื่นเต้นนะเพราะฉะนั้นตอนที่ผมมาไลฟ์เนี่ยก็มีเพื่อนๆทักละว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่น่าสนใจเลยอะบอยพูดแล้วเหมือนพระสวด <laughs> นะ
<laughs> เรียบเรียบเรียบ
ก็ไม่รู้มีมีเอ่อมีมีใครคล้ายๆผมหรือเปล่านะคราวนี้ผมก็ลองพยายามจะเปลี่ยนตัวเองแล้วล่ะแต่รู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยคราวนี้สิ่งที่ผมเลือกที่จะทำคืออย่างนี้พี่เอื้อง
อะโมโนโทนเสียงเรียบเรียบ เออค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อผมทำในแบบที่ผมเป็นเรียกว่าอย่างนี้
ค่ะ
เราพัฒนาให้ดีขึ้นในแบบที่เราเป็นไม่ต้องเหมือนคนอื่น
โอ
นะตลอดทาง้ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ผมก็ยังโดนค่อนแคะนะยังโดนมีคนเนี่ยเขียนมาบอกว่าโอ้ฟังแล้วง่วงมากเลยประจำนะ
อา
แต่ว่าจำนวนคนที่ติดตามผมเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆพอจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมเริ่มขายของได้เริ่มทำเงินได้จนปัจจุบันเนี่ยเงินหลักๆของผมเนี่ยมาจากการทำออนไลน์และจากการทำวิดีโอเป็นหลักเลยแต่ถามว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังมีคนบอกว่าผมพูดน่าเบื่อไหมก็ยังมี
<chuckles> เหรอคะ ค่ะ เออ ค่ะ เออ ค่ะ อืม
ก็ยังมีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็เลยเป็นเรียกว่าเป็นบทเรียนสำหรับตัวผมที่อยากจะแบ่งปันกันแล้วกันเนาะว่าเวลาเราออกมาในโลกออนไลน์อะครับทุกท่านครับมันจะมีคนชอบและคนไม่ชอบเราเสมอและตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้คนจำนวนมากนั้นล้มเหลว
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะคนรู้สึกว่าเสียงเล็กๆที่บอกว่าไม่ชอบเราเนี่ยมันเป็นอุปสรรคใหญ่หลวง
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นทั้งกระบวนการเราจะพบว่าต่อให้เราเป็นคนที่ทำทุกอย่างได้ดีที่สุดมันก็จะมีคนไม่ชอบเราอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรต้องทำคืออะไรครับ
ค่ะ อา ค่ะ
ออกมาทำอย่าลดละ อย่าสนใจในอุปสรรค อย่าสนใจในเรื่องคนไม่ชอบ เพราะเมื่อมีคนไม่ชอบเนี่ยมันจะมีคนชอบอยู่ด้วย
อืม
เพียงแต่ว่าคนชอบปกติมักไม่พูดและมักไม่บอกเรา
ค่ะ
แต่คนไม่ชอบเนี่ยมักไม่เหนียมอายที่จะพูดใส่หน้าเราทันทีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เดินและทำต่อไปนะ
อา
เนี่ยคือผมว่าเป็นสูตรความสำเร็จของหลายๆคนที่อยู่ในโลกออนไลน์เลยพี่เอื้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นแบบนี้เลย
โอเค โอ้ เยี่ยมเลยนะคะ อันนั้นจริงๆแล้วคือวันนี้เนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยอาจารย์บอย มันอยู่ที่หนึ่งการมี mindset เยอะเหมือนกันนะ ใช่ไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราคุยกันอย่างเงี้ยนะ
โอ้เยอะมาก
คือเรื่อง mindset คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ใช่เลย
เพราะฉะนั้นคือวันนี้เนี่ยนะมา encourage เลยว่า หลายคนก็คิดว่า แหมก็พี่เป็นดีเจเนี่ย โอ้ก็คุณนิตินาถทำมาหลายสิบปีแล้วนี่ ใช่ไหม เออ พี่คุณคุณจวพรก็ทำมาหลายปีแล้ว พี่เอื้องก็ทำมาหลายปีแล้ว แต่วันที่เราเริ่มต้นวันแรกๆเนี่ยนะ ก็มีเหมือนกันนะว่า เออ การพูดรอเรือรอลิงคำควบกล้ำอะไรมันก็ผิดอ่ะ แต่เราก็ไม่ได้คิดนะ เราก็ทำไปแล้วเราก็ค่อยมา มาเรียนรู้กันนะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยคือ mindset เนี่ยอันดับแรกเลย ตะกี้ที่อาจารย์บอยพูดบอกว่าที่คนคนมาหมอคนมาอาจารย์บอยบอกว่าแหมพูดเหมือนกับพระสวด อ้าว แต่ว่าขณะเดียวกันในโลกออนไลน์คุณเห็นไหมคะว่าพระที่พูดเรียบๆเลยนะ พูดไปคนจะหลับ คนจะหลับเนี่ยนะ ก็ยังมานะเผยแพร่ออนไลน์ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมาฟังกันเยอะเลยทีเดียว อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอยบอกว่าคือวันนี้เนี่ยเรา encourage ก่อนนะฮะ ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยได้นะ มีหนึ่งมี mindset และอย่า อย่าพอฟังแล้วอย่านิ่งๆนะคะ ฟังแล้วเนี่ยต้องลองแล้วก็ต้องเริ่มปฏิบัติตัวทำ แต่อันดับหนึ่งเลยนะที่คุณฟังอยู่เนี่ย อันดับแรกเลยนะ คุณถ้าเกิดฟังอยู่ที่ทาง Facebook นะ หรือว่าขับรถอยู่นะ แล้วมีโอกาสนะ ต้องกดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กดรูปหัวใจ เอาวันนี้ฝึกก่อน อย่าเป็นผู้ฟังแบบ one way ใช่ไหมอาจารย์บอย นะฮะ ต้องอย่าเป็นอย่าเป็นผู้ฟังแบบ
ใช่เลยใช่เลย
one way เนี่ยเขาเรียกว่า call to action คุณจะต้องเปลี่ยนตัวคุณเองก่อนว่าเวลาคุณฟังรายการ โอ้ ฟังช่วงไหนก็ได้ในวิทยุครอบครัวข่าวเนี่ย คุณต้อง เอ้ย มาถึงกดไลค์ กดแชร์ไปกับเพื่อนเรา สาม สี่ ห้า คน กดหัวใจรัวๆ มันเป็นการฝึกให้คุณเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วม เพราะว่าเวลาคุณทำแบบนี้นะ แล้วคุณไปไลฟ์นะ นะ คุณก็อยากจะให้เพื่อน เวลาคุณไปไลฟ์ คุณไปอยู่หน้าจอเนี่ย คุณก็อยากจะให้เพื่อนๆเขาเนี่ยมี action กับคุณนะ ถูกไหม ใครมากดไลค์ให้เรา ใช่ไหมฮะ โอ้ย ใครกดหัวใจรัวๆมาที่เวลาเขาพูดเนี่ยนะ อ่ะ กดไลค์หน่อยนะคะ กดแชร์หน่อยนะคะ หัวใจรัวๆ เนี่ย ที่เขาพูดกันเนี่ย เนี่ยแหละ เวลาคุณไปอยู่หน้าจอแล้วคุณก็อย่าอยากได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกก่อน เพราะคุณเป็นผู้ให้ call เขาเรียกว่า call to action ใช่ไหมอาจารย์ เชิญค่ะ
ใช่เลย แล้วผมอยากจะมีเพิ่มเติมจากที่พี่เอื้องพูดเมื่อสักครู่เนาะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือทันทีที่เวลาเราฟังแล้วเราไม่กดไลค์เราไม่มีส่วนร่วมเลยอ่ะสิ่งที่แย่ที่สุดคือเราจะไม่มี
ค่ะ
experience ของคนที่เขาจะแชร์ของคนที่เขาจะไลค์แล้วเราจะไม่เข้าใจ
อืม
เมื่อเราไม่เข้าใจเนี่ยเวลาเราจะเรียกไลค์เราจะเรียกแชร์เนี่ยเราจะไม่รู้เรื่องแล้วเราก็ทำไม่เป็น
อื ม
เอาเป็นว่าผมพนันอย่างนี้เลยนะถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะให้คนเขาแชร์แล้วคุณผู้ชมไม่เคยแชร์มาก่อนเนี่ยคุณผู้ชมจะนึกไม่ออกว่ากดปุ่มไหนถูกไหมฮะ
อืม เออ ค่ะ อืม
คุณผู้ชมจะไม่รู้ว่าแชร์แบบไหนแล้วคนจะมาดูเยอะๆถูกไหมฮะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ เออค่ะ
มันมีแชร์กลุ่มมันมีแชร์ส่วนตัวใช่ไหมคุณผู้ชมจะนึกอะไรไม่ออกเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เอาตัวไปอยู่ในสถานการณ์เราจะไม่มีวันรู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมเชื่อนะทุกคนเนี่ยอยากจะให้มีคนดูอยากให้มีคนไลค์อยากให้มีคนแชร์ใช่ไหมแต่ตัวเองไม่เคยทำอ่ะตัวเองไม่เคยทำแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะเหมือนเหมือนเราไปขายของที่เราไม่เคยใช้ไม่เคยสนใจมันน่ะนะเราไม่มีวันเข้าใจมันหรอกดังนั้นเนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยก็ก็คือนะเอ่อเอ่อรายการดีๆของเราก็จะได้มีคนดูด้วยอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะ
ค่ะ เออๆๆๆๆค่ะ ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้รู้ว่าในเรื่องของการแชร์ในเรื่องของการไลค์เนี่ย
ค่ะ
feeling มันเป็นยังไงตอนที่เราไปเรียกให้คนอื่นทำเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมี insight แล้วก็ทำได้ดีขึ้นพี่เอื้อง
อืม อืมค่ะเยี่ยมเลยนะเพราะฉะนั้นอ่ะขณะวันนี้เอาง่ายๆก่อนเลยเนี่ยนะคะ คนที่กดคือพอพอเดี๋ยวนี้เนี่ยพอมันกดแชร์ปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นไปหน้าเราอย่างเดียวใช่ไหมมันก็จะกดแชร์แล้วนะฮะส่งไปให้กับใครให้กับอ่ามีส่งไปหน้าเราสองส่งไปให้กับที่บอกว่าเป็นส่งเป็นเพื่อนเราใช่ไหมฮะเป็นเพื่อน
อ่าครับ
แล้วก็ส่งเป็นกลุ่มอ่ะแต่บางคนไม่เคยมีกลุ่มอีกเออใช่ไหมฮะไปเนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นตัวอย่างที่ต้องมีการเรียนรู้กันแต่ครั้นี้แหละพวกนี้แหละก็จะเป็นฐานโอกาสให้กับคุณ
อืม อืม
คือคุณเอาตัวเข้าไปในงานในสังคมเมื่อคุณเข้าไปในสังคม เข้าไปในตลาด เข้าไปในห้างนะคะ เนี่ยคุณจะต้องเปิดตัวคุณไปเองก่อน แล้วคุณถึงจะได้ไปไปเจอกับลูกค้านะคะ อาจารย์บอยคะอาจารย์บอยวันนี้เนี่ยนะคะ อาจารย์บอยจะกรุณามีนะคะไลฟ์หรือว่ามีข้อมูลลิงก์ตัวอย่างบางเรื่อง เดี๋ยวเราจะส่งมาในหน้าให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้เข้าไปลองเรียนรู้หน่อยดีไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของการไลฟ์อาจารย์บอยอาจจะให้อยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเรียนรู้เรื่องอะไรดีคะ เดี๋ยวพี่จะเอาลิงก์เนี่ยไปแปะให้นะคะในหน้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็จะได้มีโอกาสอ๋อเหรอเหรอเดี๋ยวต้องกลับเข้ามาในหน้าของวิทยุครอบครัวข่าวแล้วก็เข้าไปกดเอออาจารย์ให้เรียนรู้เรื่องอะไรดีคะวันนี้
อ่า อ่าก็เรียนรู้เรื่องของการไลฟ์ก็ได้ครับว่าเวลาไลฟ์เนี่ยเอาแค่ดูตัวอย่างก่อนเอาก่อนถึงจะถึงลิงก์เนี่ยผมใช้เวลาสั้นๆในการเล่างี้แล้วกันเนาะถ้าอยากทำอะไรเนี่ยให้ดูตัวอย่างเยอะๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะทำไลฟ์ให้เก่งๆตอนแรกเนี่ยผมว่านะอ่าจะลงมือจะอะไรเนี่ยก็ดีแล้วแต่สิ่งที่ต้องทำก่อนคือต้องดูตัวอย่างให้เยอะเพราะฉะนั้นต้องถามตัวเองอย่างนี้วันนี้เราดูคนไลฟ์สักกี่คนสักกี่ครั้งถ้าวันนี้ไม่ได้ดูเลยแล้วเราจะเก่งได้อย่างไรเพราะเราไม่เห็นตัวอย่างถูกไหมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมให้ตัวอย่างของผมไว้กันแล้วกันเนาะแล้วก็ยังไงเนี่ยก็ลองเข้าไปดูครับแต่คงไม่ใช่ผมคนเดียวที่คุณจะต้องดูคุณจะต้องอยู่ดูเยอะแหละนะไลฟ์ของพี่เอื้องเนี่ยก็ต้องดูบ่อยๆนะนะอ่ะโอเคเอ่อถ้าเกิดอยากจะดูไลฟ์ของผมเนี่ยไปที่เพจ
ค่ะ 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 ค่ะ
Facebook นะครับ อ่าชื่อ
ค่ะ
Start Course Online นะครับ Start แปลว่าเริ่มเนาะ Start เนาะ
ค่ะ ค่ะ
Course Course ที่แปลว่า course อะไม่มีคำแปลละแล้วก็ออนไลน์เนาะ
ค่ะ <laughs>
Start Course Online อ่ะเท่านั้นเองครับนะฮะ
ค่ะ โอเค
ไป search หาชื่อเพจนี้เดี๋ยวก็จะเจอไลฟ์ที่ผมทำผมทำเป็นระยะระยะครับ
โอ้โห เยี่ยมเลยนะคะ อ่า นะคะ เป็น Start Course ออนไลน์นะคะ ในเพจนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีส่งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะ สำหรับคนที่นะ
ครับ
จะได้ไปเริ่มต้นทำ แต่อย่างหนึ่งแหละอาจารย์บอย เวลาคนที่บอกว่า เดี๋ยว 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 พอดูเสร็จแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว มันจะเริ่มเมื่อไหร่อาจารย์ <chuckles> อาจารย์มีข้อแนะนำไหมคะ
ข้อแนะนำคืออย่างนี้ครับ
<laughs>
ถ้าอยากเอ่อไม่เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ก็ให้กดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ค่ะ
เอามือถือมาย่อลงนะ
อ่า
กดคำว่า Start Course Online และคลิกไปเลย
ค่ะ
นั่นคือวิธีที่ดีที่สุดนะ
ค่ะ
และที่สำคัญอ่ะขออีก action หนึ่งกันละกัน จดเอาไว้เลยว่าถ้าเกิดพี่เอื้องไลฟ์อีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ซึ่งเดี๋ยวพี่เอื้องแจ้งเนาะอ่าเราจะต้องกลับมาดู
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องกลับมาดู เพราะถ้าเกิดเราไม่มีวินัยกับตัวเองอะมันหลุดหมดครับ เพราะว่าผลหน้าที่เราจะคุยกันเนี่ยจะเริ่มลงลึกมากขึ้นใช่ไหมพี่เอื้องนะเพราะงั้นต้องจดเลยเนาะนะพี่เอื้องจะไลฟ์อีกทียังไงเมื่อไหร่ดีครับ
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้ พี่เอื้องไลฟ์ทุกวันเลยเนี่ย ช่วง เก้าโมงครึ่งจนถึงสิบโมง
โอ้พี่เอื้องไลฟ์ทุกวันอยู่แล้ว
ทุกวันอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
อ่า
ที่เราคุยกันเนี่ย คือเราเป็นไลฟ์ทุกวันอยู่แล้ว ครึ่งชั่วโมง non-stop เลยนะคะ ที่คุยกันเนี่ยนะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
จันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมง พี่เอื้องก็จะมาไลฟ์ทุกวันนะฮะ อันนี้คือเป็นประจำ อันอื่นๆเนี่ยจะเป็นของแถมค่ะ นะคะ
โอ้ดีเลยถ้างั้นผมขอขอเพิ่มอีกเรื่องนะพี่เอื้องถ้างั้นสิ่งที่เราต้องทำเรื่องตัวอย่างเนี่ยก็คือนะฮะ
เอาละค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ
ก็ดูตัวอย่างของคนหนึ่งคนแต่ว่าเวลาดูตัวอย่างคนหนึ่งคนเนี่ยดูให้ตลอดแล้วดูให้ถี่ดูจนรู้ว่าเขาทำอะไรอย่างเช่นอ่ะเริ่มต้นจากรายการของพี่เอื้องก่อนเลยถ้าจะดูเนี่ยดูทุกวันดูอย่างน้อยเนี่ยคือถ้าเป็นผมนะผมจะดูยี่สิบวันติดกันจนกระทั่งผมเริ่มรู้ว่าพี่เอื้องทำอะไรสไตล์เป็นยังไง
ค่ะ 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 อืม อืม
อย่าประเภทดูคนนี้จบแล้วโดดไปดูคนอื่นเราจะมึนไปหมด
ค่ะ
นะเราดูใครก็ได้แต่ดูให้เยอะพอเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำนะพี่เอื้องเนี่ยดีมากเลยทำตั้งห้าวันทุกวันเพราะฉะนั้นดูเดือนนี้ดูทั้งเดือนเลยครับนะฮะ
อาค่ะ ค่ะ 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 อา โอเค เยี่ยมเลยนะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่แหละค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ เราจะเชิญชวนนะคะ คนดีๆ แล้วก็พันธมิตรเก่งๆ มาช่วยกัน เพราะตอนนี้คือโครงการคือเราช่วยคนไทยนะคะ Yoryingonlines ช่วยคนไทยเราจะต้องรอดไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์บอยมาบอกแล้วนะคะ ว่าคุณสามารถที่ทำ Live นะ for life คือว่า Live เนี่ยนะ เพื่อให้เกิดธุรกิจเกิดชีวิตและเราก็ไปรอดไปต่อได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์บอยจะมาพบกับเราอีกนะคะ ในเรื่องที่น่าสนใจให้ช่วยชีวิตคุณให้ดีขึ้นต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์บอยมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Call to action นะคะ คือ keyword นะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เราเรียนอะไรแล้วนะคะ เราฟังอะไรแล้ว แล้วเราไม่ได้ลงมือทำนะคะ มันก็จะอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาถอยตัวเราเป็นเด็กนะคะ แล้วก็ไม่ต้องสนใจเรื่องของความผิดพลาด ลองเริ่มต้นดูนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าสนุกมากเลย เพราะว่าเราเป็นเด็กเนี่ยนะคะ มันสนุกสนุกสนุก มันทำชีวิตของเราให้สนุกสนานนะคะ กับสาลินี ปันยารชุนนะคะ และเรื่องราวดีๆ แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ